เปิดวินาทีประชาชนฝ่าขบวนเสด็จในหลวงพระราชินี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีมีประชาชนฝ่าขบวนเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลา ณ พระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระลานพระราชวังดุสิตนั้น ด้วยพระเมตตาในหลวงทรงมีรับสั่งให้สมเด็จพระราชินี เสด็จไปถามชายคนหนึ่งที่วิ่งเข้าหาพระองค์ ขณะเสด็จวางพวงมาลาวันปิยมหาราชว่า มีความทุกข์ร้อน หรือจะถวายฎีกาหรือไม่ โดยห้ามไม่ให้ผู้ใดทำร้ายชายผู้นั้น แต่ให้ดูแลด้วยความเมตตา ภายหลังทราบว่าเป็นชายจากร้อยเอ็ด เพียงแค่ดีใจเมื่อเห็นพระองค์ จึงเผลอวิ่งเข้าไป โดยทางเพจทหารหลังกองพัน เผยว่า พระราชินีทรงพระเมตตาได้สอบถามรายละเอียด ก่อนที่นายบุญหารได้ก้มกราบพระบาท เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีได้มีชายวัยกลางคน แต่งกายเสื้อยืดโปโลสีชมพู กางเกงขายาวสีดำ ทราบชื่อภายหลังคือนายบุญหารรักษาทรัพย์ อายุ สี่สิบสอง ปี สัญชาติไทย เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ผู้ผ่านจุดคัดกรอง หมายเลข สามสามหกสามศูนย์แปด นั้นอยู่ในเต็นท์บล็อกที่หนึ่ง ได้พยายามวิ่งเข้าไปหาในหลวง และพระราชินี แต่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้ก่อน จากการตรวจสอบข้อมูล พบประวัติเคยเข้างานผ่านจุดคัดกรองจำนวน หก ครั้ง ไม่พบข้อมูลการถวายฎีกา พบประวัติการรักษาพยาบาลโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา ไม่พบประวัติอาชญากรรม
ทรงพระเจริญ
ให้พวกเราอยู่ก็เป็นเรื่อง มันอยาก มันอยากรู้ว่าเขาทำทำไมมั้ง พระเจริญ ท่านก็ไปถามแหละว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า
ไม่มันวิ่งมาก น่ากลัวเนาะวิ่งเข้าใส่ ตำรวจไวมากเลยอยากรู้ กล้องกล้องมาแล้ว ดูแล้ว
ถ่ายนาน